เมื่อเรามีตัวเลขในใจแล้ว สิ่งสำคัญต่อไปก็คือ การถามและตอบเป็นภาษาจีนให้ได้ เพราะในโลกของการค้าขายจริงนั้น ราคาเท่าไหร่ ลดได้ไหม หรือฉันต้องการอันนี้ คือประโยคที่ขาดไม่ได้เลย
ในบทเรียนนี้เราจะมาเตรียมพร้อมให้คุณด้วยการเปิดกระเป๋าศัพท์วิเศษ ที่เต็มไปด้วยคำศัพท์และสำนวนสำคัญที่ใช้ในการถามและตอบราคา การต่อรองและการซื้อขายสินค้า
เพราะคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้มีความสำคัญที่จะทำให้เรานำไปต่อกันเป็นวลี เป็นประโยคที่ใช้ในการพูดสื่อสารได้ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับตาต้ากันครับ ดูสิครับว่าตาต้าจะสามารถพูดได้ไหม แต่ก่อนอื่นเรามีกฎของการเรียนบทนี้ ถ้าถิงถิงพูดคำศัพท์ขึ้นมา เราทุกคนต้องออกเสียงตามถิงถิงด้วยนะครับ เราจะได้พูดได้ออกเสียงเป็น พร้อมหรือยังครับ ไปตะลุยโลกคำศัพท์ เพื่อใช้ในการซื้อขายกัน ไปกันเลย
一、二、三、四、百、千、万。
ตาต้ามัวทำอะไรอยู่
ผมกำลังทบทวนตัวเลขที่ถิงถิงสอนไปเมื่อกี้นะสิ
อ๋อ จ้ะ ขยันจริงๆ งั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ในการถามตอบซื้อขายกันต่อเถอะ
ได้ครับ แต่ถิงถิงสอนผมพูดเป็นประโยคไปเลยไม่ได้หรอครับ ผมอยากจะพูดได้เลยทันที
ตาต้าจ๋าเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนดีกว่านะ เพราะคำศัพท์แต่ละคำเหมือนชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ตาต้าจะเอาไปประกอบเป็นประโยคได้มากมาย ไม่ว่าจะใช้ตอนซื้อขาย หรือในสถานการณ์อื่นๆ ก็ได้ด้วย ถ้าตาต้ารู้จักคำศัพท์เยอะๆ ก็จะเอาไปใช้ได้หลายสถานการณ์เลยนะจ๊ะ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ยิ่งรู้ศัพท์มาก เราจะยิ่งพูดได้มาก แต่ถ้าเรารู้เป็นประโยคไปเลย โดยไม่สนใจคำศัพท์แต่ละคำ บางทีเราอาจจะใช้ประโยคนั้นๆผิดๆ หรือใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ตาต้าเข้าใจหลักการนี้ได้ดีมากเลยค่ะ การรู้ศัพท์เปรียบเสมือนการมีวัตถุดิบที่หลากหลายอยู่ในมือ ทำให้เราสามารถนำไปปรุงเป็นประโยคได้มากมาย ตามสถานการณ์ที่ต้องการ ไม่จำกัดแค่ในบทสนทนาซื้อขายเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้ในบริบทอื่น ๆ ได้อย่างยืดหยุ่นด้วยค่ะ
ผมพร้อมแล้วล่ะถิงฉิง จัดมาเลย
ดีมากค่ะ ถ้าตาต้าพร้อมแล้ว มาเปิดกระเป๋าศัพท์วิเศษไปพร้อมกันเลยค่ะ ถิงถิงจะพูดคำละสองครั้ง ตาตาและเพื่อนๆ สัญญานะคะ ว่าจะออกเสียงตามถิงถิงดัง ๆ เลยนะ มาเริ่มกันเลย
เริ่มกันที่คำศัพท์เกี่ยวกับการถามตอบซื้อขาย คำที่หนึ่ง ตัวเฉาะ อีกครั้งนะคะ ตัวเฉาะ แปลว่า เท่าไร คำว่า ตัว แปลว่า มาก ส่วนคำว่า เฉาะแปลว่าน้อย สองคำนี้มารวมกัน อ่านว่า ตัวเฉาะ มีความหมายว่า เท่าไร ตาตาลองออกเสียงดูค่ะ
多少แปลว่า เท่าไหร่
คำที่สองคำว่าเฉียน อีกครั้งนะ เฉียน แปลว่า เงิน ตาตาลองออกเสียงดู
钱 แปลว่าเงิน
ใช่จ้ะ เราเอาสองคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือ ตัวเฉาและเฉียนมารวมกัน จะกลายเป็นคำถามว่า ตัวเฉาเฉียนแปลว่า ราคาเท่าไหร่ ลองออกเสียงนะ ตัวเฉาเฉียน อีกครั้งนะ ตัวเฉาเฉียน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เริ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วว่าทำไมเราต้องเรียนคำศัพท์กันก่อน ตัวเฉาเฉียน แปลว่า ราคาเท่าไหร่ แบบนี้ใช่ไหมครับ
เก่งมาก แบบนั้นแหละจ้างั้นไปที่คำที่ 4 คือคำว่าหยวน อีกครั้งนะหยวน เป็นคำเรียกหน่วยเงินของจีนนะ
หยวนเป็นคำเรียกหน่วยเงินของจีน คล้ายๆคำว่าบาทของไทยแบบนั้นไหมครับ แต่เอ๊ะ ทำไมเวลาผมไปซื้อของไม่ค่อยได้ยินคนขายพูดว่าหยวนเลย ส่วนใหญ่จะได้ยินคำว่าควายมากกว่า
ใช่จ้า งั้นคำศัพท์ที่ 5 ของเราก็เอาคำนี้เลยละกัน ควาย อีกครั้งนะคะ ควาย เป็นคำเรียกหน่วยเงินของจีนเช่นกัน งั้นเดี๋ยวตาต้าลองออกเสียงดูก่อนนะ หลังจากนั้นถิงถิงจะอธิบายให้ฟัง
ควาย ควายเป็นคำเรียกหน่วยเงินของจีน แล้วต่างกันกับคำว่าหยวนยังไงล่ะครับ
ตาต้าสงสัยใช่ไหมคะ ว่าหยวนกับไขว้สองคำนี้ต่างกันยังไง ดูเหมือนใช้แทนกันได้ แต่จริงๆ แล้วมีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถิงถิงจะอธิบายง่าย ๆ ให้ฟังนะ ทั้งสองคำนี้แปลว่าหยวนเหมือนกันค่ะ แต่ต่างกันที่การใช้งาน หยวนเป็นคำที่ใช้แบบเป็นทางการค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นในเอกสาร รายการราคา หรือในสถานการณ์ที่เป็นทางการมากๆ ส่วนไขว้เป็นคำที่ใช้แบบไม่เป็นทางการค่ะ เราใช้พูดคุยกันในชีวิตประจำวันทั่วไป เหมือนเวลาคนไทยพูดว่า 10 บาท นั่นแหละค่ะ ยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า 10 หยวน เราสามารถพูดได้ 2 แบบค่ะ แบบเป็นทางการนะคะ十หยวน แบบไม่เป็นทางการใช้พูดคุยนะคะ十块
อ๋อ ตาต้าเข้าใจแล้วครับ เหมือนเวลาเราพูดว่า ดอลลาร์กับ bucks ในภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตาต้าเข้าใจถูกเผงเลย ตัวเลขเราก็เรียนแล้ว ทีนี้ตาต้าลองฝึกพูดราคา โดยดูจากป้ายราคาสินค้าในร้านนี้กันไหม
ได้สิ ได้สิ
งั้นตาต้าดู ป้ายนี้เขียนราคาไว้多少钱คะ
อ๋อ
ในป้ายเขียนไว้ว่า37元แต่เวลาเราพูดบอกราคาจะพูดว่า37块ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลย ตาต้าเข้าใจการใช้คำว่าหยวนและไขว้แล้ว งั้นไปที่คำศัพท์คำต่อไป คำที่ 6 คำว่า จู อีกครั้งนะ จู แปลว่าบาท ซึ่งเป็นหน่วยเรียกเงินของไทยค่ะ
อ๋อ จูหรือถ้อยจู อันนี้ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันครับ ผมยังรู้มาอีกว่าในอดีต จูเคยเป็นหน่วยวัดน้ำหนักที่เล็กมากๆ ในประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้สำหรับชั่งน้ำหนักของสิ่งของมีค่า เช่น ทองคำหรือเงิน ด้วยเหตุนี้เมื่อชาวจีนต้องการเรียกหน่วยเงินของไทยว่าบาท ซึ่งในอดีตก็เป็นหน่วยวัดน้ำหนักของเงินตราเช่นกัน จึงได้นำคำว่าจูมาใช้เป็นคำเรียกแทน ดังนั้น จู จึงมีความหมายถึงทั้งหน่วยน้ำหนักทองคำในอดีต และยังเป็นคำที่ใช้เรียกเงินบาทของประเทศไทยในปัจจุบันด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห ตาต้ารู้ลึกรู้จริงแบบนี้ถิงถิงไม่ต้องสอนแล้ว
哪里哪里 ซะที่ไหนกันล่ะครับ ผมแค่เคยอ่านเจอครับ คำต่อไปเลยถิงถิง คำที่ 7
ไม่ต้องถ่อมตัวจ้า เก่งจริงๆ คำที่ 7 เลยนะคะคำว่าเพียนหยี่ ออกเสียงอีกครั้งนะคะเพียนหยี่ แปลว่าถูก หรือราคาถูก
ฮ่าฮ่าฮ่าผมชอบคำนี้ที่สุด เพียนอี อีกทีนะ เพียนอี แปลว่า ราคาถูก ส่วนคำต่อไปก็ต้องคำว่าแพงแล้วล่ะถิงถิง
ใช่แล้วมีคำว่าถูกก็ต้องมีคำว่าแพง คำที่ 8 คำว่าแพง ออกเสียงว่า กุ้ย อีกครั้งนะ กุ้ย
กุ้ย กุ้ยคำนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่เพราะผมไม่ชอบของที่มันกุ้ย ผมชอบของที่เพียนอีครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าทิงทิงก็ไม่ชอบของที่กุ้ยเราทั้งคู่ชอบของที่เพียนอี้เหมือนกันเลย งั้นไปคำต่อไปคำที่ 9คำว่าหมาย ออกเสียงอีกครั้ง หมาย แปลว่าซื้อ
ไม่แปลว่าซื้อ อ๋ออ๋ออ๋อผมนึกออกแล้ว คำที่ 10 ต้องเป็นคำนี้ ผมได้ยินบ่อยๆ คำว่า ไม่ อีกทีนะ ไม่แปลว่าขายใช่ไหมครับ
ใช่เลยถูกต้องจ้า ถ้าเราเอาสองคำนี้มารวมกัน จะได้คำว่า หมายไม่ แปลว่าการซื้อขายนะ ไปที่คำต่อไปคำที่ 11 เลยละกันคำว่า ตงซีอีกครั้งนะคะ ตงซีแปลว่าสิ่งของค่ะ
ตรงซีแปลว่าสิ่งของ แต่เอ๊ะ ผมรู้ว่าคำว่า ตุง ที่เขียนแบบนี้ แปลว่าทิศตะวันออก ส่วนคำว่าชี ที่เขียนแบบนี้ แปลว่าทิศตะวันตก และทำไมพอรวมกันถึงแปลว่าสิ่งของหรือของได้ล่ะ
คำถามนี้มีที่มาจ้า มีเรื่องเล่าที่น่าเชื่อถือ และเกี่ยวข้องกับการค้าขายโดยตรงเลยค่ะ ในสมัยจีนโบราณ เมืองใหญ่ ๆ อย่างเช่นเมืองฉางอาน จะมีตลาดหลักๆ อยู่สองแห่ง นั่นก็คือ ตลาดตะวันออก ตงชื่อ และตลาดตะวันตก ชีชื่อ ผู้คนในสมัยนั้นเวลาจะไปซื้อของ ก็จะบอกว่าไปซื้อของที่ตลาดตะวันออก หรือไปซื้อของที่ตลาดตะวันตกค่ะ พอพูดบ่อยๆเข้าคำว่า ตง กับ ชีที่หมายถึงตลาด จึงถูกนำมาใช้รวมกันจนกลายเป็นคำเรียกทั่วไปของสิ่งของ หรือของที่ใช้ซื้อขายกันในตลาดไปโดยปริยายค่ะ ดังนั้นทุกครั้งที่ตาต้าพูดว่าหมายต้งฉีหรือซื้อของ ก็เหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปบอกว่า ไปซื้อของจากตลาดตะวันออกและตะวันตกนั่นเองค่ะ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ
เจ๋งมากเลยครับ แค่พูดคำว่าตะวันออก ตุ้ง กับตะวันตก ซีก็เหมือนบอกว่าไปซื้อของแล้วจริง ๆ งั้นถ้าเราเอาคำว่าซื้อหรือขาย มารวมกับคำว่าสิ่งของ จะได้คำว่า หมายตุ้งสิ แปลว่า ซื้อของ หรือไม่ตุ้งสิ แปลว่าขายของใช่ไหมครับ
ใช่เลยใช่เลย ตาตาเรียนรู้ได้เร็วมาก งั้นไปที่คำต่อไปกันเลย คำที่ 12 คำว่า ย่อ อีกครั้งนะคะ ย่อ แปลว่า ต้องการ
อ้อ เย่า เย่าแปลว่าต้องการ งั้นถ้าผมจะพูดว่าต้องการซื้อก็จะต้องพูดว่า เย่าหมาย แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า คำต่อไป คำที่ 13 คำว่า เจออีกคำค่ะ เจอแปลว่า นี่ หรือ นี้
เจ้อ เจ้อแปลว่า นี่ หรือ นี้
ส่วนคำต่อไปคำที่ 14 แล้วนะคะคำว่า หน้า อีกครั้งนะจ๊ะ หน้า แปลว่าอะไรตาตาเดาถูกไหม
เมื่อกี้คำว่า เจอแปลว่า นี่ หรือ นี้ ใช้ชี้หรือบอกสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา งั้นคำว่า หน้า ต้องตรงกันข้ามแน่ ๆ ใช้ชี้บอกสิ่งที่อยู่ไกลตัวเรา ต้องแปลว่า นั่น หรือ นั้น แน่ ๆ เลย
อือหือ เก่งจริง ใช่แล้วค่ะ คำว่า หน้า แปลว่า นั่น หรือนั้น คำต่อไปนะ คำที่ 15 คำว่า เกะอีกครั้งนะคะ เกะเป็นคำลักษณะนาม แปลว่า อัน ชิ้น ตัว เป็นคำลักษณะนามที่ใช้ได้กับสิ่งของแทบทุกประเภทเลยนะ แม้ว่าจะมีลักษณะนามที่เจาะจงสำหรับสิ่งของบางอย่าง เช่น เจี้ยนสำหรับเสื้อผ้า หรือเฉียวสำหรับสิ่งของยาวๆ แต่ถ้าเราจำไม่ได้จริงๆ ก็สามารถใช้เกะแทนได้ในหลายสถานการณ์เลยนะ นึกคำลักษณะนามอะไรไม่ออกใช้เกอแทนได้เลย
โอ้โห พูดง่ายๆก็คือ เกอะเป็นลักษณะนามสารพัดประโยชน์เลยนะครับเนี่ย ผมได้ยินบ่อยๆ ครับคำนี้อ๋อนึกออกแล้ว ถ้าเราเอาเจอและหน้าที่เราเรียนเมื่อกี้มารวมกับเกะก็จะได้คำว่าเจอเกะแปลว่าอันนี้ หน้าเกะแปลว่าอันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ตาตานี่ชักจะเก่งเรื่องผสมคำแล้วนะเนี่ย งั้นไปคำที่ 16 นะ คำว่า ตาเจ๋อ อีกครั้งค่ะ ตาเจ๋อ คำนี้ตาตาต้องชอบแน่ เพราะแปลว่า ลดราคา
โอ้โห ถิงถิงนี่ช่างรู้ใจ ผมชอบมากคำนี้ และได้ยินบ่อยมากครับ คนขายชอบพูดว่า เจ้อเกือตาเฉอ ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไร วันนี้รู้แล้ว เจ้อเกือตาเจ๋อแปลว่า อันนี้ลดราคา คราวนี้แหละ ถ้าผมได้ยินคำนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบไปทันที
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าลืมชวนถิงถิงไปด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะคำต่อไปนะคำที่ 17 แล้วคำว่าขือหยี่แปลว่าได้ หรือโอเคนี่แหละจ้า อีกทีนะ ขือหยี่
ฮ่าฮ่าฮ่า可以可以ได้เลยได้เลย ถ้าผมเจอของที่ตาเจอผมจะรีบชวนเลย อืม可以แปลว่าได้ ถ้าไม่ได้ เราแค่เติมคำว่าปู้ที่แปลว่าไม่ลงไปข้างหน้า เป็นคำว่าปู้可以แปลว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า งั้นคำว่า ปู้เขยที่แปลว่า ไม่ได้ก็คือคำศัพท์ที่ 18 นะจ๊ะ ไปต่อที่คำที่ 19 คำว่า ขอบคุณ ภาษาจีนต้องพูดยังไงตาต้ารู้ไหม
โอ้ ง่ายมาก คำว่าขอบคุณผมได้ยินและพูดทุกวันครับ คือคำว่า谢谢อีกทีนะครับ谢谢
ใช่แล้ว มาถึงคำสุดท้ายของเราสำหรับคำศัพท์พื้นฐานที่ใช้ถามตอบเรื่องราคาซื้อขาย คือคำว่า什么อีกทีค่ะ什么แปลว่า อะไร ตาตาลองออกเสียงดู
什么อีกครั้งครับ什么แปลว่าอะไรอ่าฮะแต่ตารู้แล้วถ้าเราจะพูดว่า ต้องการอะไร เราก็พูดว่า要什么แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนะคะ เป็นไงตาต้าจำได้ไหม 20 คำนั้น
จำได้ครับผม มามามา เดี๋ยวผมจะลองพูดคำศัพท์ 20 คำนั้นให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆช่วยผมด้วยนะครับ
ไหนๆ ลองดูค่ะ จะจำได้จริงไหม เริ่มเลย
เริ่ม คำที่หนึ่ง ตัวเฉาแปลว่า เท่าไหร่ คำที่สอง เฉียน แปลว่า เงิน คำที่สาม ตัวเฉาเฉียน แปลว่า ราคาเท่าไหร่ หรือกี่บาท
คำที่ 4 หยวน แปลว่าหยวน เป็นหน่วยเรียกเงินจีน เป็นคำที่ทางการ คำที่ 5 ควาย แปลว่า หยวนเหมือนกันกับคำเมื่อกี้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นภาษาพูดมากกว่า คำที่ 6 จู แปลว่า บาท เป็นคำเรียกหน่วยเงินของประเทศไทย คำที่ 7 คำนี้ผมชอบมาก คำว่า เผียนอี แปลว่า ราคาถูก คำที่ 8 คำนี้เราทั้งสองคนไม่ค่อยชอบ คำว่า กุ้ย แปลว่า แพง คำที่ 9 หมาย แปลว่า ซื้อ คำที่ 10 ไม่ แปลว่า ขาย คำที่ 11 ตงสิ แปลว่า สิ่งของ คำที่ 12 คือคำว่า เย่า แปลว่าต้องการ ส่วนคำที่ 13 คือ เจ้อ แปลว่า นี่ หรือนี้ คำที่ 14 หน้า แปลว่า นั่น นั้น คำที่ 15 เกะ คือคำลักษณะนาม อัน ชิ้น ตัว ใช้ได้ทั่วไป 16 คำว่า ตาเจ๋อ แปลว่า ลดราคา คำนี้ชอบสุดๆ 17 คำว่า เขออี แปลว่า ได้ ส่วนไม่ได้คือคำที่ 18 คำว่า ปู้เขออี 19 เชี่ยเฉีย แปลว่า ขอบคุณ และ 20 คำสุดท้าย คือคำว่าฉันเหมะ แปลว่า อะไร โห ผมหายใจแทบไม่ทันเลยถิงถิง
ว้าว ตาต้าในความจำดีมาก ตาต้าจำได้ทั้งหมดเลย 20 คำ เพื่อนๆล่ะคะจำได้ไหม ถ้ายังจำไม่ได้ ลองทบทวนบ่อยๆ ได้นะคะ
เสียเสียนะครับถิงถิง ว่าแต่ถิงถิงพอจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อสินค้าให้ผมด้วยได้ไหมครับ
โอ้โห ถ้าเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อสินค้ามีเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราคงเรียนไม่หมดจะได้ไม่ต้องซื้อของกันพอดี แต่ตาต้าไม่ต้องกังวลนะ ทิงทิงมีกระเป๋าคำศัพท์วิเศษอยู่นี่แล้วไง นี่คือหนังสือเปิดวาร์ปสู่ตลาดจีน ฉบับพกพา โดยเหล่าซือแม็ก ในเล่มนี้เหล่าซือได้รวมคำศัพท์สินค้าประเภทต่างๆ โดยแยกประเภทไว้ให้พวกเราแล้ว มีทั้งคำศัพท์ พินอิน และความหมาย ที่สำคัญเราสามารถสแกน QR code ใต้ตารางคำศัพท์ เพื่อฟังการออกเสียงคำศัพท์และฝึกพูดตามไปด้วยได้เลยจ้า อ่ะ นี่จ้ะ ทิ้งถิงให้ตาต้าไว้นะ
โอ้โห ดีมากเลยครับ เหล่าซื้อแม็ก รวมคำศัพท์และแยกประเภทไว้ดีมากครับ ถ้างั้นแค่เราจำคำศัพท์พื้นฐาน 20 คำที่เราเรียนวันนี้ และตัวเลข1ถึง10 พร้อมหลักการนับไปถึงหมื่นได้ แค่นี้เราก็สามารถซื้อขายและต่อรองราคาเบื้องต้นได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ
ใช่เลย งั้นถิงถิงให้เวลาตาต้า และเพื่อนๆ ทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดตั้งแต่บทที่1ถึง3กันก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไปถิงถิงจะพาตาต้า ไปลุยการพูดซื้อขายกับพี่คนขายตรงโน้นกัน โอเคไหมจ๊ะ
ได้เลย ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ